สวัสดีค่ะ มาพบกับคนแชร์ข่าวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ข่าวสารมาตรการเยียวยาเกษตรกร ซึ่งทางด้านธ.ก.ส.นะคะได้มีการประกาศเพิ่ม แจ้งตารางการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร มีหลายจังหวัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่จังหวัดแรกกันเลยนะคะ เป็นจังหวัดของสุโขทัยนะคะ ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ตำบลตะโนด ตำบลทุ่งหลวง วันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ตำบลศรีคีรีมาศ ตำบลสามพวง ตำบลบ้านป้อม วันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ตำบลบ้านน้ำพุ ตำบลทุ่งยางเมือง ตำบลนาเชิงคีรี ตำบลหนองกระดิ่ง ตำบลหนองจิก ต่อไปก็จะเป็นธ.ก.ส.จังหวัดเลยนะคะ ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 1. ตำบลท่าช้างคล้องนะคะจำนวน 726 ราย 2. ตำบลผาขาวนะคะจำนวน 427 ราย และวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ตำบลโนนปอแดงนะคะ 730 ราย ตำบลโนนป่าซางนะคะ 509 ราย และตำบลบ้านเพิ่มนะคะจำนวน 396 ราย ต่อไปก็จะเป็นจังหวัดศรีสะเกษนะคะของสาขาขุนหาญ ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ตำบลบักดอง 954 ราย ตำบลสิจำนวน 410 ราย และนอกพื้นที่นะคะจำนวน 41 ราย ส่วนในวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ตำบลพราน 903 ราย ตำบลโพวงนะคะ 339 ราย ตำบลไพร 363 ราย และนอกพื้นที่ 30 ราย ส่วนในวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ตำบลกระหวันนะคะ 651 ราย ตำบลกันทลอมนะคะ 656 ราย ตำบลขุนหาญ 465 ราย ตำบลโนนสูง 553 ราย ตำบลโพกระสัง 628 ราย ตำบลภูฝ้าย 313 ราย ตำบลห้วยจันทร์นะคะ 306 ราย และนอกพื้นที่จำนวน 32 ราย ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็จะเริ่มมีการทยอยจ่ายเงินตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ 15 18 และก็ 19 พฤษภาคม 2563 ซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมด 104,337 ราย ซึ่งเราก็จะไปเริ่มดูตารางการจ่ายเงินในวันพรุ่งนี้นะคะ ของจังหวัดศรีสะเกษของธ.ก.ส.สาขาพยุ 1,404 ราย สาขาภูสิงห์ 1,080 ราย สาขากันทรลักษ์ 1,865 ราย สาขากันทลาลม 1,129 ราย สาขาคุขันนะคะ 1,313 ราย สาขาขุนหาร 1,405 ราย สาขาถนนพระวิหาร 1,254 ราย สาขาน้ำเกลี้ยงนะคะ 1,312 ราย สาขาโนนคูน 1,521 ราย สาขาเบญจลักษ์ 1,320 ราย สาขาปรางกู่ 1,224 ราย สาขาโพศรีสุวรรณนะคะ 1,726 ราย สาขาไพรบึง 2,045 ราย สาขายางชุมน้อย 1,033 ราย สาขาลาสีไซนะคะ 3,288 ราย สาขาวังหิน 1,839 ราย สาขาศรีรัตนะ 1,233 ราย สาขาศรีสะเกษ218 ราย สาขาห้วยทับทันนะคะ 1,114 ราย และสาขาอุทุมพรพิสัย 679 ราย ต่อไปก็จะเป็นวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 นะคะ สาขาพายุ 1,260 ราย สาขาภูสิงห์ 2,054 ราย สาขากันทลักษ์ 1,715 ราย สาขากันทลาลม 1,852 ราย สาขาคู่ขัน 2,108 ราย สาขาขุนหาร 1,635 ราย สาขาถนนพระวิหาร 994 ราย สาขาน้ำเกลี้ยงนะคะ 1,813 ราย สาขาโนนคูนนะคะ 1,925 ราย สาขาเบญจลักษ์ 1,891 ราย สาขาปรางกู่ 1,476 ราย สาขาโพศรีสุวรรณ 1,061 ราย สาขาไพรบึง 1,667 ราย สาขายางชุมน้อย 1,408 ราย สาขาลาสีไซ 2,292 ราย สาขาวังหิน 1,939 ราย สาขาศรีรัตนะ 1,776 ราย สาขาศรีสะเกษ 1,286 ราย สาขาห้วยทับทัน 1,292 ราย สาขาอุทุมพรพิสัยนะคะ 1,269 ราย ต่อไปก็จะเป็นวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 สาขาพายุ 44 ราย สาขาภูสิงห์ 995 ราย สาขากันทลักษ์ 2,767 ราย สาขากันทลาลม 5,200 ราย สาขาคุขัน 7,620 ราย สาขาขุนหาร 3,604 ราย สาขาถนนพระวิหารนะคะ 3,024 ราย สาขาน้ำเกลี้ยงนะคะ 665 ราย สาขาโนนคูน 44 ราย สาขาเบญจลักษ์ 21 ราย สาขาปรางกู่ 1,860 ราย สาขาโพศรีสุวรรณ 9 ราย สาขาไพรบึง 392 ราย สาขายางชุมน้อย 765 ราย สาขาลาสีไซนะคะ 3,824 ราย สาขาวังหิน 1,488 ราย สาขาศรีรัตนะ 849 ราย สาขาศรีสะเกษนะคะ 5,012 ราย สาขาห้วยทับทัน 595 ราย และสาขาอุทุมพรพิสัยนะคะ 4,844 ราย ต่อไปก็จะเป็นของจังหวัดเพชรบูรณ์ของธกส.สาขาหล่มเก่านะคะ จ่ายวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ตำบลหินฮาวจำนวน 351 ราย ตำบลหล่มเก่าจำนวน 317 ราย ตำบลบ้านเนินนะคะจำนวน 289 ราย ส่วนในวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ตำบลนาแซงจำนวน 256 ราย ตำบลวังบานจำนวน 513 ราย ตำบลนาเกาะนะคะจำนวน 120 ราย ต่อไปก็จะเป็นตารางการจ่ายเงินของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 สาขากุดข้าวปุ้น 1,907 ราย สาขาเขมราฐ 1,613 ราย สาขาเขืองใน 1,733 ราย สาขาคำเจริญ 989 ราย สาขาชัยมงคล 1,727 ราย สาขาดอนจิก 1,884 ราย สาขาเดชอุดม 4,020 ราย สาขาตระการพืชผล 701 ราย สาขาตาลสุมนะคะ 2,414 ราย สาขาทุ่งศรีอุดม 883 ราย สาขานาจรวย 1,588 ราย สาขาน้ำขุ่น 1,242 ราย สาขาน้ำยืน 1,253 ราย สาขาบ้านกอกนะคะ 1,200 ราย สาขาบุญทลิก 3,107 ราย สาขาพิบูลมังสาหาร 1,562 ราย สาขาโพไซ นาตาลนะคะ 2,820 ราย สาขาม่วง 30 1,409 ราย สาขาวารินชำราบ 537 ราย สาขาศรีเมืองใหม่ 1,697 ราย สาขาสว่างวีระวงศ์ 1,003 ราย สาขาสำโรง 1,156 ราย สาขาสิรินธร 1,620 ราย สาขาเหล่าเสือโก้กนะคะ 2,512 ราย และสาขาอุบลราชธานี 1,180 ราย ส่วนวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 สาขากุดข้าวปุ้นนะคะ 1,849 ราย สาขาเขมราฐ 2,111 ราย สาขาเขืองใน 1,583 ราย สาขาคำเจริญนะคะ 1,977 ราย สาขาชัยมงคล 2,105 ราย สาขาดอนจิกนะคะ 1,984 ราย สาขาเดชอุดม 2,935 ราย สาขาตระการพืชผลนะคะ 1,218 ราย สาขาดานสุม 2,958 ราย สาขาทุ่งศรีอุดม 1,299 ราย สาขานาจรวย 1,741 ราย สาขาน้ำขุ่น 1,144 ราย สาขาน้ำยืน 3,007 ราย สาขาบ้านกอก 1,338 ราย สาขาบุญทลิกนะคะ 4,006 ราย สาขาพิบูลมังสาหาร 2,629 ราย สาขาโพไซนาตาลนะคะ 3,320 ราย สาขาม่วง 30 1,409 ราย สาขาวารินชำราบ 1,788 ราย สาขาศรีเมืองใหม่ 1,763 ราย สาขาสว่างวีระวงศ์ 969 ราย สาขาสำโรง 2,335 ราย สาขาสิรินธร 1,430 ราย สาขาเหล่าเสือโก้กนะคะ 2,242 ราย สาขาอุบลราชธานี 1,434 ราย ต่อไปก็จะเป็นของวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 สาขากุดข้าวปุ้น 21 ราย สาขาเขมราช 2,742 ราย สาขาเขืองใน 2,816 ราย สาขาคำเจริญ 1,652 ราย สาขาชัยมงคลนะคะ 509 ราย สาขาดอนจิก 508 ราย สาขาเดชอุดม 3,018 ราย สาขาตระการพืชผล 2,678 ราย สาขาตาลสุม 522 ราย สาขาทุ่งศรีอุดม 34 ราย สาขานาจรวย 392 ราย สาขาน้ำขุ่น 37 ราย สาขาน้ำยืน 1,150 ราย สาขาบ้านกอก 554 ราย สาขาบุญทลิก 2,578 ราย สาขาพิบูลมังสาหาร 2,629 ราย สาขาโพไซนาตาล 550 ราย สาขาม่วง 30 นะคะ 4,706 ราย สาขาวารินชำราบ 4,556 ราย สาขาศรีเมืองใหม่ 4,127 ราย สาขาสว่างวีระวงศ์ 15 ราย สาขาสำโรง 1,442 ราย สาขาสิรินธร 768 ราย สาขาเหล่าเสือโก้ก 143 ราย และสาขาอุบลราชธานี 2,993 ราย และนี่ก็เป็นตารางการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรของแต่ละจังหวัดนะคะ ส่วนสำหรับจังหวัดไหนที่เรายังไม่ได้แจ้งนะคะ เดี๋ยวทางเราก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางเราคนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ